เช็คอะไรมั่งช่าง
อ๋อ ว่าได้เช็คแล้วครับเบิ่งความแตกต่างนั่นคือ
<laughs> เบิ่งข้อแตกต่าง
กับตัวในเกมนะตัวเก่ามันน่ะ ต่างกันยังไงครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผมยังอยู่ที่บ้านเสี่ยพีทครับ ช่างกำลังเช็คความแตกต่างระหว่าง320กับ323ต่างกันตรงไหน ว่าคันนี้ไม่ต่างอะไรหรอก ต่างกันตรงบุกกี้ แล้วก็อาจจะภายใน แล้วก็รอบเครื่องอาจจะต่างกัน ไหนเสี่ยพีทลองทำท่าขึ้นมาดูดิแบบวิธีที่ถูกต้องอ่ะแล้ว นี่ครับเถ้าแก่ใหญ่ครับเสี่ยพีท
ลองถามโจ
ไหน ขึ้นยังไง เวลาขึ้นเทเลอร์ขึ้นแมคโคร
แบบนี้
นี่ต้องขึ้นอย่างนี้นะจับสองมือด้วยใช่ไหม <laughs>
เวลาลงโดดลงแบบนี้ไม่ได้
โดดลงไม่ได้เลย ลงเหมือนเดิม
ต้องลงเหมือนเดิม
นี่ แบบนี้ แล้วเวลาขึ้นห้องเก๋งอ่ะไป
เหมือนกัน
เหมือนกัน นี่ต้องลงแบบนี้นี่
รองเท้าต้องรองเท้าหัวเหล็ก เอฟซี
ต้องใส่รองเท้าหัวเหล็กโอ้ดูปั๊มครับ โล่งมากครับนี่มันตูดมันสูงเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
ตรงนี้
ระบายความร้อน โล่งดี เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นหน่อยครับ ตูดสูงเฉยๆครับไม่มีอะไรครับ ข้างในไม่ค่อยมีอะไรหรอก
เกตได้ไหม เกตไม่ได้
ดู ชุดระบายความร้อนครับ
ผมก็ได้คุยกันรายละเอียดเนาะ
ข้างในต่างกันไหม ช่าง
ช่างซอม
แปร รอบเดินเบา
มีกี่โหมด3โหมดป่ะ
ก็น่าจะบ่คือตัวนั้นครับน่าจะบ่มีตัวสั่งนั่นคือ
ใช่มันไม่มีแต่ช่าง อธิบายโหมดการขับหน่อยครับช่าง
ผมแฮงสิบ่เป็นแล้ว
ฮะ
<laughs> บ่เก่งสมคนขับดอกครับ
นี่ เอาโหมดแรกเลย โหมดธรรมดา
นี่บ่ครับ
หมดแล้วกันยังบอก
เข้ามาโหมดนะ ทุกอย่าง
มันมี smart ครับ
นี่ไงคนขับ
มันมีสามโหมดนะขนาดนั้น
power ฮะ
อันนั้น
สาม
โหมดอะไรมั่ง
หมดเดี๋ยวหมดแรงหมดยังพี่
โหมด eco
โหมด Eco
เอ อ eco smart เลยครับ power
Eco Smart Power Power แรงสุด
แรงสุด
Eco ประหยัด ไอ้ Smart ล่ะ
smart ประหยัดธรรมดามั้ง ผมใช้แต่ power เลย
ตัว control เล็กกว่าเดิมไหม
เล็กๆครับเล็ก
เล็กกว่าเดิมเนาะ อันนั้นใหญ่พูดเนาะอันเก่า
น่าจะ เออเออ
ตรงเนี้ยมันจะใหญ่ๆอ่ะ
แมนอันนี้น่าจะกำกระชับมือก็เก่า
อันนี้น่าจะขับดีกว่า
ตัวนั้นนะยัง
บักง่ายเลย
อันนี้งูเห่าครับอันนั้นงูจงอางครับ
จงอาง <laughs> เวลาขับนะครับก็ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะใช่ไหม แล้วเคยรัดได้ป่ะลูกพี่
ไม่เคยครับ
<laughs> ถ้าอยู่ในไซต์งานใหญ่ๆอ่ะ
หลัด
รัดอยู่นะแล้วก็ การรองเท้าก็ต้องใส่ safety หัวเหล็ก
ความคิดสัมพันธ์เป็น6%สถานีอุตุ
เครื่องเสียง ตัวนี้ผลิตอยู่ประเทศจีนนะ
งาน
2020 ตัว 2020 เลยเนี่ย
มาจากจีนมัน
จีน โอ้นี่ระบบแอร์
ใช้หน้าจอก็ได้หมุนก็ได้
เครื่องตัวเดียวกันไหมช่าง
ตัวเดียวกันครับ
158 แรงม้า C7.1 6 สูบเขามันเร็วป่ะ ช่าง เขามันเร็วไหม
ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องอะไรนั่นสิครับ
ไดเรกป่ะ
ใช้รถสดบ่ครับ
บอ
อาวิดีโอซื้อบ่
<laughs> ครับ
ขั้นแรกเลยครับนี่ของแถวนี้
เครื่องอะไร
เครื่องแคปนี่นะครับ 47.1
47.1 คอมมันเร็วไหม
กล้องบ่ลูกพี่เล่นหน้าจอไอ้ครับคันนั้นบ่
นะ
เหมือนกันไหม
ผมยังบ่เห็นฮอดรถขึ้น มันบ่ได้มีอยู่ในศูนย์ผมเด้
เป็นกล้องหลัง เอ้าช่างก็บอกว่าใหม่เหมือนกันนะใหม่สำหรับผม
ติดฟิวให้เรียบร้อยตัวนี้
ใช่ได้ป่ะ ใช่ป่ะครับแก ใช่ป่ะ
นี่ครับ 2020 ครับMade in China ครับ
ใช่ป่ะ
Cat 323 GC
ครับอันบ่แตก เพื่อมันบ่แตกครับ
โอ้กระจกกระจก
ใช่ผมจะได้น่าจะมาตรงกลางกลาง
สุกี้บางไงนี่ก็ใส่
พี่ปุ้งกี้นี่
เหงือกหน่อยนะ
กี่แสน
ฮะ
ปุ้งกี้กี่แสน
กี่แสนเหรอ
ฮะ
ผมขายให้ มันคิวหนึ่งน่ะมัน90,000กว่า
ถึง200,000ไหม
ไม่ถึง
นะ
ประมาณแสนกว่านี่แหละ
แสนกว่า
เพราะคิวหนึ่งผมขายอยู่มุกอะตัวหนึ่ง
อ๋ออันนี้ 1.3
อันนี้1.3 คิวอะผมคิดว่าน่าจะประมาณแสนกว่านี่แหละ
แสนกว่า1คิวนี่เท่าไหร่นะ 90,000
90,000 กว่า
อย่างรถที่ผลิตมาจากนอกนี่ปุ้งกีเขาใส่มาอย่างนี้เลยไหม
ใช่ครับใช่
หรือว่ามาใส่อยู่ไทย
อันนี้นำเข้ามานะครับ
นำเข้ามาทั้งคันเลย
ใช่
ไบเทคกี่เซนครับ
ตรงนี้เหรอ
80ไหม
น่าจะเกินนะอันนี้ผมยังไม่รู้สเปคนะต้องดู
เกินเหรอ ยังไม่รู้สเปค
เพราะมันเป็นตัวใหม่เรายังไม่ได้เคยขายเขาเนี่ย
อ๋อขายแต่320
320 90นั่นแหละ
320 90เหรอไม่ใช่80ใช่ไหม
80ก็มีแล้วแต่จะไม่จะ80 80 90แล้วแต่ลักษณะงานนะเวลาใช้งาน
อ๋อ ครับ อย่างเครื่องตัวเนี้ย common rail หรือว่า direct
ตัวนี้เหรอครับ
ครับ
ตัวนี้มันจะเป็นไอ้ common rail
common rail
อันนี้เครื่อง common rail อ่ะตัวเนี้ย ฮะ common rail direct ก็มีครับ
ช่างก็ ยังไม่รู้นะ รถรุ่นเก่าๆจะขึ้นฝั่งนี้นะ แต่ว่าแคทนี่ทำขึ้นตรงนี้ถือว่า ความคิดดีครับ ต้องเหยียบตรงนี้นะ แล้วก็ขึ้นไป เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยครับ6 สูบ อู้โล่งมากไม่มีอะไรเลยเนาะ
ของไงครับ
โอ้ยตัวนี้ของมันเร็ว
เขาไม่เร็ว
มีรางหัวฉีดอยู่นะ น่าจะของมันเร็วแหละ C7.1 6 สูบ โล่งไม่มีอะไรเลยเนาะ เนี่ยดูแลง่ายเลย
ผมบ่เข้าใจเลยมันใส่จังได๋มันสิเหลียวเห็น
อยู่บนฟ้าเหรอ
ตัวนี้จะไม่มีพัดลมนะไม่มีพัดลม ใช้พัดลมไฟฟ้าล้วนๆเลย
ล็อกเลยแบบสร้าง
มาดูตรงเฟืองสวิงกันหน่อยครับนี่ครับ ทำได้โล่งดีครับ สุดยอดเลย
เข้าอยู่ใส่
อันนี้สรุปแล้วครับช่วงล่างก็เท่า320 GC Next Gen นะครับ แต่ว่าต่างกันที่พุงกีใหญ่ กว่า แล้วก็ห้องเก่งก็จะ ตัว control นะครับตัว control จะเล็กกว่า เครื่องเท่ากันครับเครื่องเท่ากัน ก็ประมาณนี้ครับคันนี้ เอ๊ได้ยินเสียงสตาร์ทรถครับ เจ้าโจ๊กเกอร์ขยับแล้ว โอ้โห อย่าหาทำ <laughs> อย่าหาทำอีหยังวะอย่าหาทำ โอ้ยฝนก็ตกจาง พ่วงแบกพ่วงแบก เสียพิษปกติคันนี้ใครขับ ฮะ
ไม่มีคนขับครับ
ขับเอง
เอาไว้ไป ขี่เล่นเฉย
ไปขับเล่นเหรอ ไปขับเล่นหน่อย ฮะ
รถจอดรถจอด ไม่วิ่ง
แต่งจอเหรอ คันนี้ตั้งชื่อให้ว่าอะไรโจ๊กเกอร์ 344ป่ะ โอ้โห อันนี้ชุดนี้ซื้อมาเท่าไหร่
ก็ขอ
เนี่ย
ก็ขอ2,000 นิด
1 2 3 8น็อต ซื้อมาจากไหนโมเทง
ช่วงนั้นซื้อโชคดี
ก็มาดีครับ ทำไมต้องสีนี้ครับ
ยังไงล่ะ
ฮะ
ไม่รู้จะอธิบาย
เห็นหลายคันเห็นทุกคันอ่ะใช้สีนี้หมดเลยอ่ะ
ก็ตามตั้งแต่ชุดแรกๆ ก็
คันนี้นี่ลงเล่มนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ8สูบครับ335แรงม้า K13C เฮ้ย8สูบเลยเหรอ ต้องยกหัวดูเนี่ย ลงมาให้อภัยแล้ว ขอฟังเสียงโฮโทหน่อยสิ คันนี้ไม่ได้เบิ้ลตัดนะครับ remap โดยบังนุครับ บังนุ remap นะครับ K13C ครับ ลงเล่ม8สูบ335แรงม้า เกียร์น่าจะเป็น ZF หรือเปล่า โอ้โห คันนี้นี่โด่งดังใน โลกโซเชียลอยู่นะครับ โด่งดังเอาเรื่องเลยแหละดูไฟเขา หนุ่มน้อยร้อยล้านครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องคันนี้กันหน่อยครับ8สูบจริงไหม K13C นี่ เจ้าโจ๊กเกอร์นะครับ เดี๋ยวให้เสี่ยพีทยกหัวให้ดูหน่อย เดี๋ยว ยกหัวดูหน่อย อยากเห็นเครื่อง
ยกหัวบอก
ครับ มองเห็นไหมเนี่ย
ต้องมีสักประมาณ5 คนนั้นยกหัว
ทำไม
มันหนักเครื่องเสียง
โอ้งั้นไม่ต้องยกก็ได้
เดี๋ยวสักพักก่อน
หนักเครื่องเสียง สติ๊กเกอร์เยอะมากนะคันนี้ โอ้ ZF บอกเอ้ยไอโฟนร่วงครับ เดี๋ยวดูภายในหน่อย
ตลกนะพี่
โอ้โหเกียร์ ZF โอ้โห มันมองยากไหมเนี่ย โอ้โห มองยากพอสมควรครับ ข้างหน้านี่มองได้แค่ตรงนี้เอง เนี่ย
เรื่องสาม
ฮะ สติ๊กเกอร์ใคร
ฮะ
สติ๊กเกอร์ใคร
ไม่รู้เลย
อะไรนี่ น้ำฝน สติ๊กเกอร์น้ำฝน <laughs> สติ๊กเกอร์น้องน้ำฝน สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะครับเพื่อนๆนะ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม